いらっしゃいませはじめまして私はแจมมี่ですสวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ อยู่กับแจมมี่ค่ะ วันนี้พิเศษมากๆค่ะแจมเอามัทฉะนะคะ มาบุกถึงช่อง 7 กันเลยทีเดียวค่ะ และวันนี้นะคะแจมจะมาชงเมนูนะคะ ที่จะมาทานเป็นประจำทุกวันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มชงมัทฉะนะคะ เดี๋ยวเรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่จะต้องมีค่ะ คืออันนี้เลยค่ะชาเซนค่ะ เป็นที่ตีนะคะ แล้วเราก็ต้องมีถ้วยค่ะ แบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นถ้วยชวันนะคะ จะต้องมีช้อนตักมัทฉะนะคะ จะใช้ช้อนแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วที่สำคัญเลยที่สุดเราต้องมีผงมัทฉะนะคะ วันนี้เราจะทำ1เมนูค่ะ ก็จะเป็นเมนูที่ทานเป็นประจำทุกวันก็คือเป็นมัทฉะลาเต้ก็จะต้องมีนมค่ะ เราจะใช้ที่ร่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้จำลืมเอามานะคะ ขออนุญาตใช้อันนี้ไปก่อนละกันนะคะ คือเราไปญี่ปุ่นบ่อย แล้วก็ที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาดังเรื่องมัทฉะอยู่แล้ว เราก็กินอยู่แล้วแต่ว่าแค่ไม่ได้ทำเพราะว่าในตัวมัทฉะเนี่ยเขามีสารที่ชื่อตัว EGCG ที่เขาช่วยแบบหลายเรื่องมากๆเลย ไม่ว่าจะเรื่องหัวใจลดความเสี่ยงโรคหัวใจโรคมะเร็ง ก็มีไฟเบอร์ มีอะไรเยอะแยะเลยคือมีประโยชน์อ่ะง่ายๆ แล้วมีคาเฟอีนด้วย แต่เป็นคาเฟอีนที่แบบครึ่งหนึ่งของกาแฟ ใครที่แบบกินกาแฟไม่ได้แบบนี้กินกาแฟไม่ได้เพราะว่าใจสั่น ก็จะ มากินมัทฉะแทนค่ะ
ประมาณเท่าไหร่เนี่ยใส่
จริงๆใส่ 50 กรัมค่ะ แต่ว่าชงบ่อยแล้วก็เลยรู้ปริมาณกะเอาได้ เราจะตีเป็นแบบบางคนบอกตัว M บางคนบอกตัว W ก็คือแบบนี้ค่ะ เนี่ยมันเริ่มมีความโฟมแล้วนิดนึงค่ะ คือตีแรงๆติดต่อกันประมาณ 30 วินะคะ แล้วก็ค่อยๆเบา แล้วเราก็จะได้ความโฟมแบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ ก็ถ้าสำหรับตัวแจมอันนี้ชงใส่นมอีกเหมือนเดิมค่ะ ง่ายค่ะง่ายทุกคนสามารถทำได้ ก็มี plan ด้วยแล้วก็เป็นความชอบที่เราชอบมานานมากๆแล้วด้วยที่คือช่วงที่เขาไม่ได้ฮิตหรือมีกระแสเราก็ไม่ได้ออกมาทำคลิปเนาะก็คือตีทานอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว แล้วพอเหมือนพอมีกระแสเราก็เลยอะลงวิดีโอบ้างอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยเห็นอุ้ย ทำมัทฉะหรอแต่ว่า ชอบมานานแล้ว แล้วก็พอจะรู้เรื่องราวของมัทฉะอยู่แล้วบ้าง อันนี้เอาไปเลยค่ะฟรีค่ะสำหรับเป็น special สำหรับช่อง 7 ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความชอบนะคะของแจมนะคะ ถ้าใครที่ชอบแล้วก็อยากจะเอาลองไปทำตามนะคะ ก็ไปทำตามกันได้เลยค่ะ แล้วก็ในอนาคตถ้าจะมี plan นะคะ อยากจะเปิดร้านก็ยังไงเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตเลยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ